สวัสดีครับผมรุจครับ วันนี้เราอยู่ในช่องRUSLAN Channel วันนี้เราจะมาย่างปูนะครับ หอยปูป่า เราไปซื้อมาจากบ้านบุโบยจังหวัดสตูล ได้รับการสนับสนุนจาก สุดาวิชชุดาฟาร์ม จากสตูลเราไปเริ่มย่างกันเลยนะครับ หน้าบ้านไป เรากำลังทำยาไล่ลุง อ๋อไม่ใช่ ทำยาไล่อยู่ นี่ครับกุ้งล็อบสเตอร์กับ หอย ปู กุ้ง มีปลาไหมนั่น ไม่มีใช่ไหม
ฮะ
ไปถึงไหนแล้วเนี่ยไหนอะปู ผู้ช่วยจะไหนเนี่ย
บุโบย
ทำปูจะได้ ปรุงกันนึงมั้งนะเพื่อไปกิน แต่มึงไม่ เนี่ยตรงนี้ตอนนี้ที่เป็นคนอ่ะ
ฮะ
นี่กู แต่มันไปเล็กเป็นเรื่องอะไรที่วันนั้นนี่
กันไกลอยู่ไหนน้องกันไกลที่เก้าอี้แม่มานั่งที่เร็วมานั่งมาตัดอย่างนี้
เราไปก่อไฟกันก่อนนะครับ นี่ไงนี่คืออะไรเนี่ย
ไม่เราตายจะหลงเลยแหละ
ปลอกมาได้หรอ ปลอกมาเจ๊ไม่รู้ว่า
มาโคตรถีบได้ไหม
หยิบกับมือเลยน้อง เดี๋ยวมาได้ยัง
นี่ยังมีชีวิตอยู่เลย อุ้ยมันคบกันเร็ว
เอาที่มีไข่บ้างนึ่งเดี๋ยว
ไหนอ่ะที่มีใครนี่เบิกกุ้งทหารนี่เบิกปูทหาร
นี่เอา
นี่เหรอ
นึ่งเลย มีลูกค้าอยากกินนึ่งนะครับ
ใครอ่ะ
มะนาวไง
โอ้ย
กระจายหน่อยเร็ว
อยากออกปูทหารมั่งอ่ะ
เอาเลย โอเค อันนี้ไม่ยากเนาะ หรือว่านึ่งอีกไหม
หนึ่งพักตัวนึงนะ เอาตัวใหญ่มันตัวใหญ่กว่ายางวะ
เอาเลยเอาเลย นึ่งไหม
ตัวใหญ่หนึ่งวะ หนึ่ง ตอนขีด
อืม
ตัวเดียวติดโคมอยู่นะ
ปิดฝาเลยครับ
ฝามาเดี๋ยว
โน่นฝา
โอ้ยทำบัวลอย
ปิดให้สนิทเลย ไว้เจอกันอีกที
ก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ มันน่าจะสุกแล้วนะครับ ว้าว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  ทำไมมันไหนนั่นจังเลย โอ้โห ตัวมันใหญ่
กันเลย
พูดกันไปแล้ว
เดี๋ยวเรียกอะไรจะรวยเติบเติบบนจัดนายผัวก็เจ้าว่าแกดีแหละ แบบว่า ไอ้รุดเปิดที่เปิดงานอะไรรุดนะ
นี่มันเป็นอยู่เลยแบบ มันน้อยอยู่เลย มันน้อยอยู่เลย
ไม่มันโดนไฟเลย
หืม
ไหนนี่ว่าตองหาหรือทำผืนนี่ใครนี่
ต่อไม่ต่อหนูอยากกินปูอ่ะ
เอานี่เบอร์ต้มแล้วเหรอ
ทำไข่ปิ้งมารุ่นเอามาปิ้งแล้วน้องเร็ว
ว่าด่ามาเลยนี่น้องรุดปึ้งตึงมาจากสตูล
ข้อมูลผิดเพี้ยนทั้งปีเลย
น้องวัดสมโอมาแล้ว
ได้ไหม
มัน
ว่าส้มโอมา
โอ้โห
เดี๋ยวเราอะไรก็
อะไรก็มันตล่าง
รอไว้ต้องมาก้อนนี้มันหลงไปจะสูง
อะไรก็
กุ้งล็อบสเตอร์
คุณรับได้ลูกมวยตายแค่มาตัว
แล้วว่าตัวนึงแต่เดี๋ยวเรากิน
ไม่ว่าน้ำแรงมา
ว่าฟาดเสกนึงแต่เดี๋ยวว่าส้มเสกนึงนึงว่าเรากินวมของรุดอันออด
บนตะนวยกุ้งปูแมนตะลอง
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ว่าเจ็บนึงไว้กันด้วยเดี๋ยว
นานดีปี
น่าอีกไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวต้องหาอันนี้
นี่มา
ยังที่ตาได้อะ
แย่บางนิด ตำดัดนิดย้อยอ่ะ
ออกแรงมา
ท้ายด้วย
เดี๋ยวก็เลาะกันเลย
ดีเฟ่เลยดีละ
มาแกเป็นล่มแน่ๆถ้าว่าตำบัวยิกย้อยอ่ะ
ไปได้แหละนะ
นอนแล้ว
ฮะ
ลงหัว ใช่นอนบ้าง
มา
เขานอนตายแล้วกว่าเขาต้องตั้มเลยนั่นแต่ชาววิ่งไปหลุมนี้ก็ต้องเซ็ตแล้ว
เราต้องขอขอบคุณวิชชุดาฟาร์ม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง RUSLAN Channel ด้วยครับ บ๊ายบาย